ทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองของจ๊ะจ๋า บอกว่าแก้วตา ใช้ผ้าหุ้มขอบรองจานรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่า ใช้ผ้าหุ้มนะ ขอบรองจานรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่าแสดงว่ามันมีรูปแปดเหลี่ยมมา เดี๋ยวก่อนนะรูปแปดเหลี่ยมหน้าตาเป็นไงวะ แปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมมันจะเป็นแปดเหลี่ยมไหมเนี่ย อ่ะ นี่นะ <laughs> มุมเหลี่ยมที่หนึ่งเหลี่ยมที่สองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเท่าเท่ากันหมดนะลูกเขาบอกว่าด้านเท่านะครับดังนั้นเราใส่สัญลักษณ์ความเท่ากันไว้หน่อย เพราะว่าครูวาดไม่เท่ากันทีนี้เขาบอกว่าจะใช้ผ้าหุ้ม ขอบนะผ้าหุ้มขอบก็ถ้าสมมติว่าสีน้ำเงินเป็นผ้านะก็เอาผ้ามาหุ้มเอาผ้ามาหุ้มเฉพาะตรงขอบนะครับเอาผ้ามาหุ้มเฉพาะตรงขอบอ่ะก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นมันคือเส้นรอบวงนั่นเองใช่ไหมครับขอโทษเส้นรอบรูปนั่นเอง ทีนี้เขาบอกว่าแต่ละด้านเนี่ยยาวสิบเซนติเมตร แต่ละด้านยาวสิบเซนติเมตรนะนี่ด้านหนึ่งยาวสิบเซนติเมตร แต่ละด้านยาวสิบเซนติเมตรเขาบอกว่าเขาจะทำผ้าหุ้มทั้งสิ้นห้าชิ้น คำถามคือต้องใช้ผ้ายาวอย่างน้อยเท่าไร เราก็จะต้องดูก่อนสิ่งที่ต้องรู้ก็คือ หนึ่งชิ้น ใช้ผ้าเท่าไรถูกไหมครับ อ่ะหนึ่งชิ้นใช้ผ้าเท่าใด หนึ่งชิ้นก็มีแปดด้านด้านละสิบก็แปดคูณสิบโอเคแบบนี้ ทีนี้เรารู้แล้วว่าหนึ่งชิ้นได้ใช้แปดสิบอ่ะแล้วเขาจะใช้กี่ชิ้น ห้าชิ้นก็คูณห้าอีก โอเคแปด ห้า สี่สิบ สี่ร้อยถูกต้อง สี่ร้อยเซนติเมตร อ่ะแต่ทีนี้ถ้าเขียนประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ควรจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับ ข้อ หนึ่งที่จ๊ะจ๋าพยายามเขียนนะลูกถ้าประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้มันจะเป็นไงครับ
อืม
ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้คืออะไรลูก
แปดคูณสิบ
อ่าแล้วไงต่อคะ
หนูไม่ทราบค่ะ
นี่ไงก็แบบที่หนูทำมาแล้วเนี่ยอ่ะแปดคูณสิบ มันคือขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วขั้นตอนที่สองสมมุติว่าอ่า ขั้นตอนที่สองมันก็จะต้องเอาผลจากขั้นตอนที่หนึ่งไปคูณต่อถูกไหมครับ ก็คูณห้าต่อ ตรงนี้เราจะไม่นับเพราะตรงนี้เป็นผลจาก ในวงเล็บนี้ถูกไหมครับเป็นผลจากขั้นตอนที่หนึ่งเพราะฉะนั้นก็แปดคูณสิบเสร็จแล้วก็ คูณห้าต่อแบบนี้เลยนะครับ โอเคอันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ของข้อที่สองอย่าลืมเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะลูกแต่ละข้อ
โอเคค่ะ
โอเคจ้าทำข้อที่สามต่อเลยค่ะ